มาชมซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนมุดเอ็ก ใหญ่มากครับ ทำด้วยวัสดุ อะไร อะไรชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆฮะ
พาไปพาไปพาไปหาแกะหน่อย
นู่นน่ะ
ใช่
ไปเดินไป ให้ชมมุดเอ็ก ชมบรรยากาศครับ
ตามมานี่แหละทุกคน
บรรยากาศฟาร์มแกะแดนพนา
ดูจะจับ
ฮะ ดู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 น้องแกะดูน้องแกะ
จับเอา มันดื้อ
ฮะ ตัวที่มีผ้าพันคอนี่หมายถึงอะไร
มันดุ
อ๋อกินหญ้านั่นนี่น้องกินหญ้า
ผู้หญิงหรือเปล่า อันนึง
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่น
อันที่ผ้าพันคอคือผู้หญิง
โอ้ถ้าผ้าพันคอนี่คือผู้หญิง เหรอ
ไม่รู้
อืม
ว่าเห็นกี
ใช่ใช่ อ่าแม่นแม่นแม่น
กินอะไรกันกินอะไรกันป้าไปสั่งอาหารกับย่าแตนกันไหมมันล่มดี
อืม ไป ไปไปไปนั่งในซุ้มเลยดิ
ขนมันดูขนตัวนี้ดิลองจับดูดิเคส
ไปนั่งในซุ้มปะ
เคสลองจับ ขนตัวนี้
ไปนั่งในซุ้มนู้นนู่นไป
ไป ซุ้มที่ล่มๆ เสียงเหมือนคนขี้แตก
โอ้น่ารักน่ารักน้องแกะน่ารัก อ๋อที่ที่เป็นผ้าพันคอนี่ตัวเมีย หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยวนี่ ตัวผู้ก็มีผ้าพันคอ สวยงามมากเลยครับ อ๋อ เย็นเย็นสบาย เย็นสบายดีไหม
สบายมากเลย
อ่า โอ้ บรรยากาศดีเนาะ
นอนได้นั่งได้
อ๋อ
แล้วก็ดูแกะวิ่งได้ด้วย
ฮะ เหรอ โอ้นอนชมวิว
นี่ปุดโจไปดูของพี่เต้าสิเป็นช้างด้วย
นะ
ของหนูเป็นหัวใจ
อืมโอ้ชมบรรยากาศครับ
<laughs> ของหนูเป็นหัวใจที่มี
แต้วชูมือหน่อย
ปุดโจรู้ไหมของหนูเป็นหัว
เย็นสบายบรรยากาศดีมากครับ
ของหนูเป็นหัวใจ
อันนี้รูปหัวใจอันนั้นรูปช้าง ช้างน้อย
เออแล้วมันมีอีกไหม
ฮะ
มีอีกไหม
นู้
โอ้ยหนูรู้แล้ว
นอยู่ฝั่งทางโน้นเนาะ
ไปเล่นกับแกะตรงนู้นมันมีลูกแกะสีขาว อย่าเพิ่งมานี่หน่อย
ปั่นจักรยานก็ได้นะเนี่ย ปั่นได้ไหม
ไม่ใช่มันเป็นของเขา
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ